เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2566 ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองฟุตบอลชายทีมชาติไทย ชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 เตรียมตัวออกเดินทางไป จังหวัดเชียงใหม่ โดยการเดินทางครั้งนี้นำโดยมาโนโพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยนักเตะ 23 คน อาทิธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยสารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดาและสุภโชคสารชาติ ซึ่งหลังจากที่เดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่จะมีการฝึกซ้อมทันทีในช่วงเย็นทันที มาโนโพลกิ้งกล่าวว่าเราเพิ่งได้ผู้เล่นมาครบทั้ง 23 คนยังไม่ได้ซ้อมร่วมกันทั้งหมด ทุกอย่างไม่มีปัญหาเพราะมีการคุยกันถึงแนวทางการเล่นเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมตัวกับการรับมือเลบานอนเรียบร้อยแล้ว ศึกษามาดีอย่างที่บอกว่าคิงคัพเป็นรายการที่ใช้สำหรับเตรียมตัวลุยฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกมันคือบททดสอบที่ดี และหวังว่าจะทำผลงานให้ดี ผมอยากเห็นผลงานที่ดีเหมือนกับที่ UAE เพื่อจะทดสอบว่าเราอยู่จุดไหนซึ่งเราเคยทำได้มาแล้ว ถ้วยคิงคัพเป็นถ้วยที่ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ตอนที่ผมคุมทีม เป้าหมายคือการเป็นแชมป์ให้ได้ ด้านสุภโชคสารชาติเผยว่าขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังฟอร์มดี มั่นใจจากเจลีก น่าจะนำฟอร์มจากเจลีกมาต่อยอดได้ เป้าหมายของการแข่งขันครั้งนี้คือแชมป์ แม้ว่าทีมคู่แข่งจะอันดับโลกดีกว่าทีมเราทั้งหมด สำหรับการปรับตัวไม่ต้องปรับอะไรมาก เพราะเคยร่วมงานกับโค้ชมาโนโพลกิ้งมาอยู่แล้ว และเพื่อนร่วมทีมชุดนี้มาอยู่แล้ว ส่วนตำแหน่งการเล่นที่อยากเล่นมากที่สุด ไม่ติดอะไรทั้งนั้น แล้วแต่ทีมโค้ชว่าจะจัดให้เล่นตรงไหน สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 จะแข่งขันกันที่ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี โดยผลการจับสลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศ มีดังนี้ รอบรองชนะเลิศแข่งขันในวันที่ 7 กันยายน 2566 รอบรองชนะเลิศ เวลา 17:30 น.อิรักพบอินเดีย เวลา 20:30 น.ไทยพบเลบานอน ส่วนรอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศแข่งขันในวันที่ 10 กันยายน 2566